ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีที่มีนักศึกษาคนหนึ่งไปโพสต์ Facebook นะคะอ้างว่าครูของวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดคนหนึ่งให้สอบตกยกห้องก่อนที่ครูคนนี้จะเสนอโปรโมชั่นให้นักศึกษาจ่ายเงินเพื่อแลกกับเกรดแลกกับผลการเรียนนะคะตอนแรกโปรโมชั่น400 บาทเดี๋ยวให้ผ่านเลยก่อนจะลดลงมาเหลือ200 บาทตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ยอมรับว่าเกิดขึ้นจริงค่ะ ผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งเผยแพร่ข้อความสนทนาอ้างว่าเป็นแชทการพูดคุยระหว่างนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดกับอาจารย์คนหนึ่งที่แจ้งนักศึกษาว่าไม่มีใครสอบผ่านในรายวิชาที่สอนเลยถ้าใครอยากผ่านต้องจ่ายเงินคนละ400 บาทก่อนจะลดให้เหลือ200 บาท นักศึกษาให้ข้อมูลค่ะว่าห้องเรียนของเขาจ่ายไปทั้งหมด40 คนส่วนเขาไม่จ่ายแล้วก็ตัดสินใจส่งข้อมูลนี้ให้ผู้บริหารสถานศึกษาตรวจสอบแต่ว่าร้องเรียนไปตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้วไม่มีความคืบหน้าก็เลยตัดสินใจมาเปิดเผยผ่านสื่อสังคมออนไลน์
ตอนแรกแกบอกจะให้จ่าย400แต่แกลดให้เหลือ200ครับไม่ใช่จ่าย400หรือว่า200
อืม ครับ แล้วเรานึกยังไงถึงมาเปิดเผยเรื่องนี้ขึ้นมา
ก็ส่งเรื่องไปแล้วมันไม่ได้อะไร ตามแชทที่ผมส่งลงไปในที่ผมโพสต์ลงไปในเฟซอะครับมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมก็เลยไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจัดการเองเนี่ย แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะตอนนั้นตอนที่ครูเขาบอกว่าผู้ใหญ่ไม่ได้ดำเนินการอะไร
ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดยอมรับครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นจริงแล้วตอนนี้ก็ได้ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ เรียกอาจารย์ที่ถูกกล่าวหาเข้าให้ข้อมูลแล้วก็จะสรุปผลภายใน7วันหากทำผิดจริงก็ต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนเพื่อเอาผิดทางวินัยครับเบื้องต้นให้หยุดการสอนในรายวิชาที่ถูกร้องเรียนไปก่อน
ว่าจะเป็นความ
คือมีการโอนเงินเข้าบัญชีคุณครูคนนี้แน่ๆแต่ผมไม่ทราบว่าวัตถุประสงค์ในการโอนเนี่ยซึ่งต้องให้ความเป็นธรรมว่าโอนคืออะไรโอนไปเพื่ออะไร
อืม
ถ้าเป็นการซื้อขาย เกรดหรือซื้อขายผลการเรียนเนี่ยอันนี้มีความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรงแน่ๆนะครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นวัตถุประสงค์อื่นซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับก็
ครับ
ขอเวลาให้ผม ทำงานให้ละเอียดรอบคอบก่อน
อาจจะมีการซื้อของอาจจะมีการยืมเงินกันไหมอะไรอันนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับท่าน
ต้องกรรมการเขากำลังสอบถามอยู่ครับคงจะออกมาตามความเป็นจริงนะครับ
ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดยอมรับค่ะว่าเคยมีการพูดถึงอาจารย์ที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมพยายามจะติดตามป้องกันปัญหาแต่ไม่มีหลักฐานชัดเจนครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มีการร้องเรียนว่าเกิดการเรียกรับเงินจากเด็กจากนักศึกษาและมีเพียงคนเดียวที่ถูกร้องเรียนค่ะ เรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการระบุว่าได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วหากพบว่ามีความผิดจริงก็พร้อมดำเนินการทางวินัย
ขอตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับตั้งกรรมการตรวจสอบจริงนะครับว่ามีจริงไหมนะครับเดี๋ยวต้องดูข้อมูลอันนี้ยังไม่รู้ข้อมูลนะครับการที่เราจะไปพูดอะไรในบางทีมัน อาจจะไม่ค่อยดีนะครับต้องได้ข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนครับ
ขณะที่นายยศพลเวนุโกเศษเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาย้ำว่าผลสอบข้อเท็จจริงต้องแล้วเสร็จภายใน 7 วันพร้อมหารือทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องถึงแนวทางการแก้ไขปัญหานะคะเพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนแล้วก็มีผลการเรียนต่อเนื่อง